สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นดาวโจนส์เช้านะครับ หุ้นดาวโจนส์เช้าของวันที่ 21 นะครับ เช้าวันพฤหัสบดีนะครับเช้าวันพฤหัสบดีนะครับ สีส้มสีส้มนะครับนำโชคให้ทุกท่านนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆกันนะครับทุกวัน จันทร์ถึงวันศุกร์นะ เมื่อวานนี้หลุดนะ เพราะเมื่อวานนี้มันก็บอกถูกแล้วนะแล้วมันดีดอีกทีอ่ะ ตอนแรกออก79896นะ ให้678มาหมดเลยแล้วพอมาดูอีกทีมันดีดหนีมาออก9290โอ้เสียดายเนาะ ตั้งเว้นระยะตั้งหลายนาทีอยู่นะแล้วค่อยมาดีดอีกทีหนึ่งเอ๊ะ ไม่น่าไว้ใจเหมือนกันนะเนี่ยเนาะ จะเพิ่งดีใจอะไรแบบนี้เนาะ รอให้มันนิ่งๆก่อนก็คือ พูดง่ายๆให้มันสนิทก่อนว่างั้นเถอะเนาะ เมื่อวานนี้มันยังไม่ขนาดหลายนาทีแล้วยังดีดอีก มา9290เลยอดเลย ครับ ก็สู้ๆกันต่อไปนะครับเพราะว่าตัวเลขมันก็อย่างนั้นอย่างนั้นแหละ ไม่ไว้ใจไม่ได้นะครับประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจด้วยนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลม เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ขอบพระคุณมากๆอย่าลืมกดติดตามนะครับกดติดตามกดถูกใจนะกดไลค์กดแชร์นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ เอาเราก็มาเริ่มชมกันเลย วันนี้จะใช้วิธีเขียนนะวันนี้นะ จะใช้วิธีเขียน แหวนอาจารย์ไปไหนหมดแล้วล่ะ ถอดจำนำแล้ว ครับแบบนี้นะครับ เด่นเด่นเด่น เด่นนะครับเด่นนะ เลขสูงเหมือนเดิมนะเลขสูงเหมือนเดิมนะครับ7นะครับ8 9เด่นนะครับ ขอเน้นที่7กับ8นะครับ7กับ8นะนั้น7กับ8ลอง9นะครับ7อะไรคะนี่72นะครับ 73นะครับ74นะครับ75นะครับ82นะครับ83 84 85นะครับ ถ้า9มาก็เหมือนกันนะครับ9มานะ9มานะครับถ้า9มา9มา แต่เน้นที่7นะครับเป็นหลักนะ7นะครับแถบนี้นะครับ7วินมีไหมวิน2 3 4 5 7 8นะครับวินนะ มองเห็นชัดไหมอันนี้ เราก็มาดูซิข่าวนี้ มาดู เน้นที่7นะเน้นที่7นะครับ7ทั้งแถบเลยเนี่ย7นะครับส่วนตัวรองคือ8นะครับตัวรองคือ8นะครับ คราวนี้เราก็มาดูตัวที่ สายลูดนะคราวนี้ ลูดนะครับลูด นะครับ เน้นที่7นะครับลูดนะ8 9นะครับ ขอเป็น7กับ8นะ7กับ8ลูดนะครับ ส่วนวิ่งก็จัดไปได้นะครับตามนี้เลยนะครับ ครับตามนี้เลยนะครับ แล้วคราวนี้เราก็มาดูตัวฟันธงครับตัวฟันธงนะ ตัวฟันธง มองเห็นไหมมองเห็นนะ ฟันธงที่74 75 84 85ถ้า9มาก็94 95เหมือนกันนะครับประมาณนี้นะส่วนที่เหลือคือชุดรองนะครับอันนี้คือวินนะ ใครชอบวินก็จัดไปนะครับ แต่ส่วนตัวนี้ก็คือส่วนตัวก็คือ ชอบ รูดนี่แหละดีปลอดภัยดี7กับ8 7กับ8ปลอดภัยดีนะครับตามนี้นะครับ ดาวโจนส์ VIP ตามนี้นะครับ จดไป ครับ จดไปนะ เดี๋ยวจะท่องคาถาให้ คาถานี้ศักดิ์สิทธิ์มากนะ ไม่ต้องฟังก็ได้จดไปก็ได้นะครับคาถานี้ก็คือ อย่าลืมกดถูกใจนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ อย่าลืมกดสติ๊กเกอร์ส่งไปให้อาจารย์นะครับท่องทุกวันทุกวันเลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ อย่าลืมกดถูกใจนะครับ อย่าลืมกด สติ๊กเกอร์รูปอะไรก็ได้ไปให้อาจารย์นะครับเดี๋ยวจะตอบกลับนะ จะตอบกลับทุกๆคนเลยนะครับประมาณนี้นะครับ ขอขอบพระคุณมากๆจดทันไหม ให้เวลา3 ชั่วโมงเอ้า 3 ชั่วโมงนะ ไม่ใช่ว่าจดช้าๆล่ะเห็นว่าจะให้3 ชั่วโมง หมดเวลาแล้ว1 ชั่วโมงแล้ว ยังเหลือ2 ชั่วโมง โอ้ ทำไมช้าจัง ไม่ใช่ช้าเพราะอะไรนะนาฬิกามันเดินช้า กะว่าจะให้คลิปนี้มัน8 นาทีขึ้นไปอ่ะ8 นาทีขึ้นไปจดไปนะครับตามนี้นะ ครับ8 นาทีขึ้นไปแต่ตอนนี้มันเพิ่งจะ6 นาทีเอง7 กับ 8นะครับ7 8 9นะ7 8 9 9ตัวรองนี่ก็สำคัญนะอย่าลืมตัวรองนะครับพูดถึงว่าใครคำนวณเป็นหรือใครไปดูอีกสำนักหนึ่ง แล้วมันมาเลขมาตรงกัน9อย่างเงี้ยก็ไม่ใช่ว่าจะมาเชื่ออาจารย์นะ อาจารย์ให้7 กับ 8เอา7 กับ 8ดีกว่าอะไรเงี้ยคือมันชนกับเขา9แล้วก็เอากับเขาเลยนะครับชนกันตัวไหนก็เอาตัวนั้นนะ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้7 กับ 8นะครับประมาณนี้นะครับ7 8แต่ระวังนะมันชอบกินตับกันนะ ชอบกินตับกันก็คือ ดาวเช้านะเขียนไว้ก่อน ดาวเช้าวันที่21นะครับ21เดี๋ยวจะเก็บไว้เป็นสถิตินะ เก็บไว้เป็นสถิตินะครับดาวเช้าวันที่21นะ ออกเวลาตี 4นะครับตี 4:30นะ ของทุกวันทุกวันนะครับ จันทร์ถึงศุกร์ไม่ทุกวันทุกวันหรอกเสาร์อาทิตย์เขาหยุดประมาณนี้นะครับ8 นาทีแล้วยังเดี๋ยวจะให้มัน8 นาทีนี่ ใครดูแล้วจดแล้ว ก็ไปนะครับ ไปไหนอ่ะ ไปหาที่ลง <laughs> ไปหาที่ลงนะครับตามนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ8 นาทีแล้วคราวนี้กันแล้วกันนะครับก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีโชคดี โชคดีโชคดีตามนี้นะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ ครับสวัสดีครับ